สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็มาพบกันในส่วนของ EP ที่ 3 ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลยนะคะ ช่วงท้ายคลิปค่ะก็จะเป็นในส่วนของเลขดาบถ้า FC ท่านใดไม่ชอบ ถึงช่วงท้ายคลิปก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของแนวทางงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะคะ ก็จะออกวันศุกร์เนาะในส่วนของสถิตินะคะที่ออกวันศุกร์แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเราเนาะส่วนในคลิปนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะคะว่าจะมีของอาจารย์ท่านใดบ้างที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันกันให้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะแล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ ข้อมูลชุดแรกเราก็มาดูชุด 10 บนของแอดชวโรจน์กันก่อนนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมา 16 เมษายน ข้อมูลชุดนี้ให้มา 6 ตัว ก็พลาดไปหลุดไปค่ะ สลากออก 227 หลัก 10 ออกเป็นเลข 2 ส่วนงวดวันที่ 1 เมษายน อันนี้ก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับเลข 8 เนาะ สลากออก 687 ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ10 บนของเขาให้มา 6 ตัวเหมือนเดิมจะมีเลข 0 เลข 2 เลข 4 เลข 1 เลข 3 แล้วก็เลข 5 ใครชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ผลงานของนกตาทิพย์กันเลยค่ะ อันนี้ก็มีสถิติย้อนหลังบางส่วนที่แอดรวบรวมนะคะ มาแบ่งปันให้เผื่อ FC ท่านใดชื่นชอบนะคะ จะได้เปรียบเทียบไว้ดูย้อนหลังเนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาค่ะ ข้อมูลชุดนี้ของนกตาทิพย์ให้มาก็พลาดไปหลุดไปนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบนของเขาเลขเด่นจะให้เลข 6 เจาะข้อมูล 2 ตัวจะให้ 62 64 65 แล้วก็ 66แอดก็ขอบคุณของนกตาทิพย์ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ชุดเด่นบนนะคะ110หน่วยบนของแอดจิรนันท์กันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะอันนี้ให้มา4ตัวเลข7ก็เข้าไปหลักหน่วยนะคะสลากออก227เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่น110หน่วยบนของเขาจะให้เลข2เลข3เลข4แล้วก็เลข5ผลงานสถิติย้อนหลังในข้อมูลชุดนี้ก็มีหลุดไป1งวดที่เหลือก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะคะไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ผลงานของ @วิกันเลยนะคะผลงานแนวทางงวดที่แล้วค่ะข้อมูลชุดนี้ของ @วิที่ให้มาก็ข้อมูลชุดเด่นบนก็เข้าไปแค่เลขรองคือเลข2นะคะตัวเจาะให้มาก็พลาดไปหลุดไปส่วนข้อมูลชุดล่างให้มาก็เข้าไปเลขรองเช่นเดียวกันก็คือเลข8เนาะตัวเจาะก็พลาดไปหลุดไปค่ะส่วนข้อมูลชุดดับบนทุกหลักให้เลข6มาก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะกับของ @วิ เลขเด่นบนของเขาให้เลข7เลขรองให้เลข3กับเลข1ตัวเจาะจะมี73 31 30แล้วก็71ส่วนข้อมูลชุดล่างเลขเด่นจะให้เลข2เลขรองจะให้เลข0กับเลข8ตัวเจาะจะให้20 28 08แล้วก็21ก็ข้อมูลชุดนี้อันนี้ไม่ได้ระบุพิกัดในส่วนของ ชุดดับบนมานะคะใครชื่นชอบค่ะก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้เลยกับของ @วิแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดผลงานต่อมาจะเป็นของลาภ ผล พูนทวีแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่สำหรับ27นะคะข้อมูลชุดบนเนาะสลากออก227ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาจะให้เลข3เลข5แล้วก็เลข6ตัวเจาะจะมี30 37 38 50 57 58 60 67แล้วก็68จริงๆของลาภ ผล พูนทวีนะคะตัวเด่นให้มาก็มีเข้าอยู่เหมือนกันเนาะก็เข้าบ่อยบ่อยกว่าตัวเจาะนะคะถ้าใครชื่นชอบยังไงก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะแอดก็ขอบคุณของลาภ ผล พูนทวีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ชุดเด่นบนของแอดชนะพลกันเลยค่ะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้ววันที่16เมษายนนะคะอันนี้ที่ให้มาเนาะให้มา4ตัวเลข2ก็เข้าไปนะคะเด่นบนสลากออก227ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อนะคะ เด่นบนของเขาให้เลข 9 เลข 0 เลข 1 แล้วก็เลข 3 ไม่รู้ว่าข้อมูลชุดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของคนมีโชคกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้ว ข้อมูลชุดนี้ให้มาก็เข้าไปอยู่นะคะ ตัวเจาะเนาะ 85 ค่ะ ข้อมูลชุดล่าง ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อค่ะ คนมีโชคเลขเด่นจะให้เลข 6 กับเลข 0 ตัวเจาะเลข 6 ค่ะ จะมี 63 69 68 16 36 46 ตัวเจาะเลข 0 จะให้ 02 05 07 30 50 แล้วก็ 90 ค่ะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเลยนะคะ ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ใครชื่นชอบก็หานำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคุณยายผากันเลยค่ะ รักคำนวณนะคะ ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ที่ให้มา ก็เข้าไปทั้งข้อมูลชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยนะคะสำหรับ 7227 เนาะแล้วก็ข้อมูลชุด 85 ค่ะ อันนี้ของเขาก็เข้าติดต่อกันนะคะ ทั้งข้อมูลชุดบนชุดล่างมา 2 งวดติดแล้วเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาตามกันต่อค่ะ ไม่รู้ว่าจะเข้าดีเดินดีต่อไหม ระบุพิกัดมานะคะ คู่ท้ายบนล่างเหมือนเดิม ตัวเจาะก็จะให้ 12 13 15 16 19 42 43 45 46 49 72 73 75 76 79 82 83 85 86 89 02 03 05 06 แล้วก็ 09 ค่ะ ก็สามารถหาแนวทางเลขดับนะคะ มาตัดเพื่อลดต้นทุนก็ได้เนาะหรือเทียบชนกับข้อมูลเลขเด่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของคุณยายผารักคำนวณด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางเลขดับกันเลยค่ะ ถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะแนวทางที่เหลือจะเป็นข้อมูลชุดเลขดับ ข้อมูลชุดแรกจะเป็นหลงทางล่างไม่น่ามาของนาคิโน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข 9 มา สลากออก 85 ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้หลงทางล่างไม่น่ามาของนาคิโนให้เลข 5 แอดก็ขอบคุณของนาคิโนด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักนะคะของนางฟ้าในขวดแก้วที่ FC ถามหามา ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาข้อมูลชุดนี้ให้เลข3มา สลากออก227ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของนางฟ้าในขวดแก้วให้เลข9แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ชุดต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของ Freedom ค่ะ แนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ให้เลข0มา สลากออก85ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของ Freedom ให้เลข5ส่วนชุดต่อมาจะเป็นดับบนทุกหลักของเขา ผลงานแนวทางงวดนี้จะให้เลข0นะคะ ของ Freedom งวดที่แล้วแอดไม่เจอผลงานค่ะ เลยไม่ได้ลงเปรียบเทียบให้ แอดก็ขอประทานโทษด้วยเนาะ แอดก็ขอบคุณของ Freedom ด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะจะเป็นดับล่างนะคะของแอดสตางค์พาปังรวย ผลงานแนวทางงวดที่แล้วข้อมูลชุดนี้ของเขาให้มาก็ถือว่าผ่านนะคะ สลากออก85ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างไม่น่าลงทุนของเขา ตัวเจาะก็จะให้ 30 98 14 56 85 72 02 69 27 แล้วก็43ก็ข้อมูลชุดนี้ให้มาจะเป็นดับตรงๆนะคะ ตัวกลับไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้ก็มีผลงานสถิติย้อนหลังของเขามาบางส่วนด้วย แอดก็ขอบคุณของแอดสตางค์พาปังรวยด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ดับหลักร้อยมะแมราศีกันย์กันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข1มา สลากออก227หลักร้อยออกเป็นเลข2ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของมะแม่ราศีกันย์ให้เลข5แอดก็ขอบคุณของมะแม่ราศีกันย์ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะในข้อมูลชุดนี้ที่แอดรวบรวมมาแบ่งปันให้ ต้องการข้อมูลสำนักไหนนะคะ ก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวถ้าแอดเจอจะนำมาแบ่งปันให้เพิ่มเติม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะในคลิปนี้ด้วยเนาะ ส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ